หนึ่งในเรื่องสุดช็อกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นั่นคือ Damian Lillard เนี่ยโดนเขี่ยออกจากมิลวอกกี้บัค ซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปในปัจจุบันมือสามแต้มแม่นๆ และก็ยังมีมูลค่าในตลาด แต่เจ็บเอ็นร้อยหวายทีเดียว กลายเป็นว่าลิลลาร์ดเนี่ยกลายเป็นส่วนเกินของทีมมิลวอกกี้บัคเลยทันที สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะเก็บไว้ก็แพงอายุก็เริ่มเยอะไปต่อก็ยาก เลย waive สัญญาทิ้ง ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันเลยเกิดคำถามว่าในอดีตที่ผ่านมา มันเคยมีมหาดาราถูก waive ทิ้ง ถูกเขี่ยทิ้งแบบนี้หรือไม่ สิบ ดาราที่ถูกเขี่ยทิ้งจะมีใครบ้างไปรับฟังพร้อมกันนะจ๊ะ ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือ เดเวนเวดนะครับ เดเวนเวดในวันนั้นเนี่ยโคตรเทพ เขาเป็นแชมป์สามสมัยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็แบกมาหนึ่งเล่นกับเรบอนก็ได้แชมป์มา และเจ้าตัวเนี่ยเคยเป็น Final เอ็ม วี พี แล้ว ติด All Star สิบสาม สมัย กาดสายลุยกาดสายทะลุทะลวง ต้องเดเวนเวดเท่านั้น จุดเปลี่ยนในอาชีพเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ในปีนั้นเจ้าตัวย้ายไปอยู่ที่ชิคาโกบูลด้วยสัญญา สอง ปี สี่สิบเจ็ด ล้าน พอเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วมันดูไม่ลงล็อกไม่เข้ากัน เจ้าตัวเลยตกลงจะเลิกสัญญากับทีมชิคาโกบูลและก็ย้ายไปเล่นกับเรบอนเจมส์ที่คลีฟแลนด์คาวาเลียด้วยสัญญา หนึ่ง ปี สองจุดสาม ล้าน นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่โดนเขี่ยทิ้งในท้ายอาชีพ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือขวัญใจอันดับหนึ่งของผม alleniverson ผู้เล่นที่เป็น เอ็ม วี พี ในปี สองพันหนึ่ง ติดออลสตาร์ สิบเอ็ด สมัยเป็นราชาทำคะแนน ซึ่งไอเวอร์สันนะเวลานั้นเนี่ยเขาเป็นตัวเทพของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เลย พาทีมเข้าชิงทำแต้มเก่งเป็นไอดอลคนในยุคนั้น หลังจากนั้นเนี่ยพอก้าวออกไปอยู่เดนเวอร์นักเก็ตบทบาทก็เริ่มลดระดับลงไปเป็นคู่หูคาเมโลแอนโทนีพอมาอยู่ดีทรอยต์พิสตันตกลงกว่าเดิมอีก และก็ย้ายมาอยู่เมมฟิสกิลลี่ด้วยสัญญา หนึ่ง ปี สามจุดหนึ่ง ล้าน พระเจ้าได้เลือกที่นี่ให้เขา และก็เขามองว่าทีมนี้กำลังพัฒนาอยู่ เป็นที่ที่ไอเวอร์สันคิดว่าน่าจะเหมาะเจาะในเวลานั้น แต่พอเล่นกันได้ สาม นัดเท่านั้นแหละ มันไม่ลงล็อกไม่ลงรอย ไอเวอร์สันโดนเขี่ยออกด้วยเหตุผลส่วนตัว เขาเล่นให้เมมฟิสแค่ สาม นัด มี สิบสองจุดสาม คะแนน หนึ่งจุดสาม rebound สามจุดเจ็ด แอสซิสต์ หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็โดนปล่อยออกไปแบบเงียบๆ และชีวิตเขาก็สาละวันเตี้ยลง ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ stevenash นะครับนี่คือขวัญใจผมอีกหนึ่งคน stevenash เนี่ยตอนอยู่กับฟินิกซ์ซันปี สองพันสี่ ถึงปี สองพันสิบสอง เนี่ยเป็นผู้เล่นระดับ เอ็ม วี พี สอง สมัย แบกฟินิกซ์ซันเข้าเพย์ออฟมาโดยตลอด เป็นการจ่ายสายจ่ายเนียนๆจ่ายสวยๆ เป็นไอคอนในยุคนั้น ซึ่งผมเนี่ยก็แอบลุ้นเสมอว่าอยากให้ stevenash มารับใช้เลเกอร์ หลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบสอง เลเกอร์ก็ได้ stevenash มาตามความหวังของผมนะ แต่ว่า stevenash ตอนนั้นเนี่ยมีอาการเจ็บหลังเจ็บน่องไม่เคยสมบูรณ์เลยพออยู่กับเลเกอร์ สาม ปี ผลงานจาก เอ็ม วี พี ก็กลายเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา เล่นไปปวดหลังไปไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ตกลงจะยกเลิกสัญญากับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เพื่อไปดึงจาบารีบาวเข้ามาในตำแหน่งที่มันเป็นส่วนเหลือ นี่คือปิดตำนานขวัญใจผมอีกหนึ่งคนแบบสารวันเตี้ยลง ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือแกรี่เพตัน แกรี่เพตันเนี่ยเป็นจอมป้องกันเป็นขาบวกกับจอแดนในยุค เก้าสิบ นะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พาเรดมาโดยตลอด มาลุ้นแชมป์กับเลเกอร์ในช่วงท้ายอาชีพ และก็เขาถูกเทรดออกจากเลเกอร์ย้ายไปบอสตันเซลติก พอไปบอสตันเซลติกเนี่ยเขาก็โดนเด้งไปที่แอตแลนตาฮอคอีกหนึ่งที ซึ่งที่แอตแลนตาฮอคเนี่ยเขาดูไม่ลงหลักไม่ลงรอยกัน เขาก็เลยยกเลิกสัญญาต่อกัน และก็กลับมาอยู่ที่บอสตันเซลติกอีกครั้ง กลายเป็นว่าถูกเทรดจากบอสตัน ถูก waive จากฮอคแล้วก็กลับไปบอสตัน ไปเล่นที่บอสตันเนี่ยเล่นไป เจ็ดสิบเจ็ด เกมมี สิบเอ็ดจุดสาม คะแนน หกจุดหนึ่ง แอสซิสต์เป็นช่วงเวลาที่โดน waive โดนเขี่ยเร็วมากๆในระดับตำนาน ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ forward ตัวเก่งตำนานของบอสตันเซลติกอย่าง paulpierce paulpierce เนี่ยคว้าแชมป์กับบอสตันเซลติกในปี สองพันแปด และก็รับใช้บอสตันเซลติกมาโดยตลอด ก่อนจะไปเป็น big deal ที่นิวเจอร์ซีย์เน็ตหรือบรุกลินเน็ตก็ไม่ประสบความสำเร็จ และก็พเนจรย้ายไปอยู่วอชิงตันวิซาร์ดก่อนจะมาปิดอาชีพที่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ เขาเล่นคลิปเปอร์จนไม่ไหวและร่างกายทรุดโทรมและใกล้จะเลิกเต็มทน สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาตกลงปลงใจยกเลิกสัญญาที่นั่น แล้วย้ายกลับไปเซ็นสัญญาระยะสั้นกับที่บอสตันเซลติกเพื่อจะปิดฉาก retire กับทีมที่ตัวเองเกิดมาอย่างแบบบอสตันเซลติกผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ damianlillard นะครับ damianlillard เนี่ยโอ้โหนี่คือ shooter แห่งยุคนะหนึ่งในมือสามแต้มยิงไกลก็เก่งยิงใกล้ก็ดีเป็นตัวตึงของลีกเลยก็ว่าได้แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเอ็นร้อยหวายฉีกขาดทีมตัดสินใจอนาคตใหม่ปล่อยเขาออกไป ทั้งที่มีสัญญา สอง ปี หนึ่งร้อยสิบสาม ล้าน เคลียร์เขาออกไปจากทีม ทำให้ Damian Lillard เนี่ยเป็นดาราที่ถูกเฉดหัวทิ้ง ถูกยกเลิกสัญญา มาลุ้นกันว่าอนาคตเจ้าตัวจะย้ายไปทีมไหนนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือราชานักยัดห่วงอย่าง vincecarter นี่คือซูเปอร์สตาร์ของโตรอนโตแรปเตอร์และก็นิวเจอร์ซีย์เน็ตเป็นทีมระดับท็อป เป็นราชาเป็นจอม slam dunk ในปี สองพันสิบ เนี่ย ตอนนั้น vincecarter ย้ายไปอยู่ฟีนิกซ์ซัน แต่ว่าทีมเนี่ยกำลังโดนเส้นภาษี เขาถือเงิน สิบแปด ล้านเหรียญ ภายในไม่กี่วันเท่านั้นแหละ เขาได้ตกลงสัญญาภายใน สอง วันนิดๆ ฟีนิกซ์ซันตกลงกับ vincecarter ยกเลิกสัญญาเพื่อหนีภาษีฟุ่มเฟือย และก็หลังจากนั้นเนี่ยมันช่วงท้ายอาชีพแล้วคาร์เตอร์ สามสิบสาม แล้ว เขาย้ายไปอยู่ดัลลัสออร์แลนโดเมจิก และก็พาเลทเลย ก่อนจะปิดอาชีพลงแบบสารวันเตี้ยลงนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือมือ สาม แต้มตลอดกาลอย่าง reggiemiller reggiemiller เนี่ยได้ช่วยทีมไว้นะครับ ในช่วงท้ายอาชีพเนี่ยที่อินเดียนาเพเซอร์จะโดนภาษีฟุ่มเฟือย เขาก็ตกลงกันแล้วก็ยกเลิกสัญญา reggiemiller แม้ว่าในช่วงท้ายเนี่ยจะได้เงินประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านนะ แต่ว่าการโดนยกเลิกสัญญาครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ความยิ่งใหญ่ของ reggiemiller ตกลงไป ยังเป็นตำนานของทีมเช่นเคย ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือราชา rebound อย่าง dennisrodman หลังจากประสบความสำเร็จจากชิคาโกบูลเขาก็แพ้แตกย้ายมาอยู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ อยู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้ไม่นานนะครับ ได้เดือนกว่าๆเกือบสองเดือน เขาก็โดนเฉดหัวทิ้ง เขาทำวีรกรรมระยำหมาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมาซ้อมสายตลอด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งหาถุงเท้าไม่เจอ ก็ไม่ซ้อมมันซะดื้อๆอย่างนั้น บางครั้งหารองเท้าบาสไม่เจอ ก็ไม่ได้ซ้อมก็ไม่ได้เล่น รวมถึงไม่มาแข่ง และไม่บอกทีมด้วย จนทำให้โค้ชเลเกอร์เนี่ยมันเหลือจะทนกับตำนานบ้าๆบอๆแบบนี้ เลยเฉดหัวส่งยกเลิกสัญญา dennisrodman ผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ นั่นคือ carlosboozer ของชิคาโกบูลณเวลานั้นนะ บูเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยได้ทำการยกเลิกสัญญาที่ฉลาดที่สุด เพราะว่าเขาได้เคลียร์ carlosboozer ออกไป แล้วเจ้าตัวเนี่ยได้เงินเดือนเต็มเม็ดเต็มหน่วย สิบหกจุดแปด ล้าน เพื่อให้เพดานเงินเดือนเนี่ยภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ยมันว่างพอ และบูไปเอากาซอกับนิโคลามิโรติชมา เติมเต็มตำแหน่งเติมสวยเลยเปลี่ยนสวยเลย ส่วนเลเกอร์เนี่ยก็ขอ carlosboozer ไปใช้ และจ่ายเงินเพียงน้อยนิด นี่คือการยกเลิกสัญญาที่คุ้มแสนคุ้มและได้ประโยชน์ทุกฝ่าย เอาละ นี่คือเหล่าดารานะ ก็โดนยกเลิกสัญญาได้ก็ตกงานก็ว่างงานได้ คุณว่าใครเจ็บปวดที่สุด การยกเลิกสัญญาแบบนี้ การโดนลดคุณค่าแบบนี้ น่าเจ็บปวดไหม อนาคตของลิลลาร์ดจะกลับมาได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะ